ในคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับ ระบบบันทึกการเข้าออกเวลาการทำงานนะครับ สามารถแจ้งเตือนผ่านไลน์ได้ ก็เป็นการบันทึกเข้าออกการทำงานนะ work in work out นั่นเองนะครับ ใช้ภาษา PHP แล้วก็ MySQL นะครับ คราวนี้มาดูวิธีการติดตั้งกันดีกว่าครับ เมื่อเราโหลดไฟล์นะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาชื่อว่า work time เป็น WinRAR นะครับ คลิกขวานะแล้วก็แตกไฟล์ออกมาครับ กด extract here นะครับ โอเคครับ ก็ได้ไฟล์ work time มาเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วให้เราทำการโหลดตัวเซิร์ฟเวอร์จำลองครับ ก็คือ XAMPP ก็เข้า Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า XAMPP XAMPP ครับ XAMPP นะครับ ให้เราเลือกคำว่าดาวน์โหลดครับ ให้เราดาวน์โหลดเวอร์ชัน7 นะครับ เท่านั้นนะครับ 7.4 นะครับ เท่านั้น ข้างหลังมันจะเป็น 7.4.23.24.25.26 มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าใครติดตั้งแล้วก็ไม่ต้องโหลดนะครับ โอเค แล้วทำการดาวน์โหลด ดาวน์โหลดก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไฟล์แค่ 160 เมกะไบต์นะครับ เมื่อทำการโหลดเสร็จแล้วก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งไม่ยากกด next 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 อย่างเดียวเลยครับ ไม่ต้องสนใจอะไรครับ เสร็จแล้วนะครับก็ให้ไปที่ Drive C ครับ จะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า XAMPP นะครับ อันนี้ผมมี XAMPP หลายตัวนะครับ เพราะว่ามีหลายระบบ ก็ของเราจะเป็น XAMPP ธรรมดาถูกไหมครับ XAMPP XAMPP นะครับ ไม่มี 5 ไม่มี 7 อะไร XAMPP นะครับ เข้าไปที่ XAMPP ธรรมดาเลย แล้วก็ไปที่คำว่า htdoc ครับ ไปที่ htdoc ก็คือ htdoc เนี่ยจะเป็นตัวเก็บไฟล์โปรเจกต์นะครับ เก็บในนี้นะครับ ก่อนที่จะเอาไฟล์โปรเจกต์มาลงนะครับ ให้เราไปที่ตรงนี้ก่อนนะครับ XAMPP Control ครับ อยู่ตรงนี้ครับ XAMPP Control นะครับ อยู่ที่ Drive C แล้วก็ XAMPP เลย แล้วข้างล่างสุดครับ XAMPP Control ให้เรากด Start 2 อันบน พอกด Start 2 อันบนแล้วเนี่ยครับ ก็จะขึ้น port นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะขึ้นว่าอะไรก็ช่างมันนะครับ แต่ให้ port ขึ้นนะครับ 8043 แล้วก็ 3306 นะครับ ถ้าใคร error อะไรขึ้นมาเนี่ย ก็ต้องดูว่าเครื่องตัวเองมีปัญหาอะไรครับ ก็ต้องแก้ไขนะครับ ถ้ามัน error ขึ้นมานะ ตอนที่เรากด start แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ กด start ได้ไม่มีปัญหา พอ start เสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ htdoc อีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เอาไฟล์ที่เราแตกมานะครับ นี่ครับ work time นะครับ ที่เราแตกมาเนี่ย work time ลากลงไปที่ drive C M แล้วก็ htdoc นะครับ นี่ครับก็ได้ work time มา เรียบร้อยแล้วครับ โฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์มาก็ปิดไปเลยครับ ไม่ต้องใช้แล้ว ก็เป็นไฟล์ backup ไป ต่อมาครับไปที่ work time นะครับ ก็จะมีไฟล์ database อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ database คราวนี้ให้เราไปที่เบราว์เซอร์ครับ พิมพ์ 127.0.0.1 ครับ แค่นี้นะครับ 127.0.0.1 แล้ว Enter จะขึ้น XAMPP Dashboard ครับ XAMPP Dashboard ก็ไปที่ php admin พอไปที่ php admin นะครับ ก็ไปที่คำว่า database นะครับ คราวนี้มาดูตั้งค่านะครับ database ที่เราจะตั้งขึ้นมาเนี่ย ชื่อ database เนี่ยต้องตรงกับโค้ดนะครับ ไปที่เพจ include ครับ แล้วเลือกคำว่า connect นี่ครับฐานข้อมูลของเราชื่อคำว่า work time นะครับ ตรงนี้เนี่ย work time copy มา ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราก็เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นก็ได้ แต่ต้องให้ตรงกับฐานข้อมูลที่เราจะสร้างขึ้นมาตรงนี้ครับแล้วก็กด create ขึ้นมาเลย พอ create work time เสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามาที่ตัว import นะครับ import ให้เรา back กลับมาครับที่โฟลเดอร์เนี่ย มาที่ database เราจะ import database เข้าไปนะครับ ก็กดตัวนี้ลากวางได้เลยนะครับ ลากวางได้เลย แต่ถ้าใครลากวางไม่ได้เนี่ย ให้เรากดเลือกไฟล์ครับ browse ไฟล์หา แต่ส่วนใหญ่ก็จะลากได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะกดคำว่า success ก็คือเอาฐานข้อมูลเข้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ กด refresh สักหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับก็จะเจอฐานข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดงานครับ ตอนเปิดงานให้เราใส่ 127 เหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงเนี้ยให้เราใส่ slash slash ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์นะครับ ก็คือ work time นี่ครับโฟลเดอร์นี่ครับ htdoc แล้วก็ work time เนี่ยครับ work time เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น work time เป็นอะไรอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับ ก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ตอนที่เปิดเบราว์เซอร์ก็ต้องเรียกให้มันตรงกันด้วย เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือวิธีการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการใช้งานนะครับ เป็นการใช้งาน